ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Forsaken กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนเล่น John Doe นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูลักษณะเขาเลยนะครับ อืม เฮ้ยอะไรวะ นี่ก็คือท่อเปิดตัวของเขา เออพอดีอันนี้ผมใส่ skin มามันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ครับ ก็ นี่คือท่าเดินแบบปกติ แล้วนี่คือวิ่งครับ แล้วตอนที่เราเดินมันจะมีเสียงดำตามหลังเรามานะ ถ้าเกิดมีพวกเราที่มาเหยียบก็จะทำให้ติดสถานะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือสถานะอะไร แต่ว่านี่จะทำให้เลือดผู้รอดชีวิตลดลงเรื่อยๆ เราเรา เราไปดูความสามารถเลยนะครับ ก็ John Doe นั้นจะมีความเล่นยากอยู่ที่ห้าดาวเลยนะครับ ก็ถือว่าเล่นยากมาก แต่ว่าถ้าเกิดฝึกเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ครับ จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มีการเดินอยู่ที่ เก้า มีการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดยี่สิบห้า มี stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ cooldown stamina กับลด stamina ครับ มาดูความสามารถเลยดีกว่า มาเริ่มจากการตีเลยครับ อันนี้คือการตีปกติ cooldown หนึ่งจุดเจ็ดห้า วิ มี damage ที่ ยี่สิบแปด แล้วก็อันนี้ครับ มัน แล้วก็อันนี้ด้วยครับ อันนี้การตีปกติมันจะตีช้านิดนึงครับ ไม่ใช่ช้าโคตรเลย ไปดู skill ต่อไปเลยนะครับ skill นี่คือ skill วางกับดักนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ไปวางตรงเครื่องปั่นไฟ แล้วไม่ก็เอาไปวางดักผู้รอดชีวิตครับ อันนี้ถ้าเกิดผู้รอดชีวิตมาเหยียบจะทำให้ติดสถานะอะไรไม่รู้เลือดลดไปเรื่อยแล้วทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นหนึ่งครับ ทำให้ติดสถานะทำให้เราติดสถานะวิ่งเร็วขึ้นหนึ่งครับ เวลา ห้าถึงสิบวิครับ เออ แล้วก็อันนี้ล่อ skill นี้ทำให้ผู้รอดชีวิตนั้นเดินช้าลงนิดหนึ่งครับ ส่วน skill นี่ skill สี่ skill error สี่ศูนย์สี่ครับ อันนี้มันเป็น skill ค้นหาครับ skill นี่เออมัน cooldown เร็วมาก ทำให้แต่มันต่างจาก Slasher ตรงอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันจะสามารถมองเห็นได้ทั้ง map เลยครับ เป็นเวลาสี่วิ cooldown ที่ยี่สิบครับ จริงๆมันมี skill หนามเนี่ยครับ นี่คือ skill หนามครับ skill นี้จะปล่อยหนามไปไม่รู้กี่อัน ปล่อยหนามไปเยอะ หนึ่งหนามเท่ากับ สิบสอง damage มีการ cooldown อยู่ที่สิบแปดวิครับ แล้วเราไปรู้กันดีกว่าว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไง มองเห็นจากตรงนี้แล้วก็รู้นะครับ แต่ผมขอเอา skin ออกก่อนนี่ครับคือร่างเขา แล้วมารู้กันเลยดีกว่าท่าตีแรก นี่ อันนี้มันก็จะตีช้าหน่อยครับ อันนี้ผมแนะนำให้ตีเป็นวงกว้างแบบ Slasher ครับ เพราะมันจะทำให้โดนศัตรูง่ายขึ้น skill หนามันนี่ ผมแนะนำเอาไปดักผู้รอดชีวิตครับ สมมติว่าผู้รอดชีวิตจะเดินไปตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ให้เรานั้นเอาหนามดักตรงนั้นเลยครับ เอาล่ะฮะ แล้วจากต่อมาคือ skill กับ skill วางกับดัก skill นี่คือแนะนำให้เอาไปวางในเครื่องปั่นไฟครับ นี่ครับ แล้วใส่ skill นี้ skill หนามนี้ถ้าเกิดไปโดนผู้รอดชีวิตจะทำให้เราติดสถานะวิ่งเร็วหนึ่งครับ ส่วน skill นี่คือศูนย์สี่สี่ศูนย์เออสี่ศูนย์สี่ error ครับ อันนี้จะทำให้เรามองเห็นผู้รอดชีวิตได้ทั้ง map เลยครับ แต่แค่ตอนนี้ผมไม่มี ผมเล่นในเซิร์ฟวีครับ มันก็เลยไม่เห็น ก็ killer ตัวนี้เหมาะในการดักทางเซอร์ครับ แล้วใช่ครับตอนใช้ skill หนามคุณอย่าให้ แซน แล้วก็ เกตหนึ่งสามสามเจ็ดครับแล้วจากนั้นก็ เทเลกี้แล้วก็ถูถามครับทำไมเลยครับ เพราะ skill หนามมันนะ ถ้าเกิดมันถูกขัดจังหวะแม้แต่นิดเดียวก็จะทำให้เสีย skill ไปเลยครับ แล้วก็ ผมลืมบอกในคลิป slasher นั้นครับคือ killer ทุกตัวเนี่ย คุณต้องประหยัด stamina ถ้าเกิด stamina เหลือ ห้าถึงสิบ ให้คุณ กด เดินแทน เพราะถ้าเกิดมันหมดหลอดแล้วจะทำให้ stamina มันรีช้ามากเลยครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคที่จะทำให้เราวิ่งไล่ผู้รอดชีวิตได้ง่ายมากขึ้นครับ แล้วอย่าง นั่นนี่ครับคือวง ของกับดักครับมันก็จะมองยากหน่อยครับ แต่ก็ เคยเล่นเป็นแล้ว ผมก็แบบ เราเล่นมา เล่นมันก็เก่งอยู่พอสมควรครับ แต่ว่า ในเรื่องของการจบเกม ไอตัวนี้ผม ไอตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยเล่นเก่งครับ เอาล่ะนั้น อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ในวันนี้ก็ขอจากตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ